บ้างคะวันนี้
วันนี้ก็จะเป็นงาน Baby Fair ของที่เซ็นทรัลนะคะ ก็จะเป็นที่ที่รวมของสำหรับลูกๆที่ดีที่สุดในที่เดียวกันนะคะ แล้วก็มีบริการด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบไปสั่งออนไลน์ได้ มีคนมาช้อปปิ้งแทนเราได้ Delivery ถึงบ้านได้นะคะ แม่ๆนี่ก็เรียกว่าห้ามพลาดนะคะ งานแบบนี้มาช็อปของให้ลูกๆค่ะ
อันนี้คือเอาใจแบบว่าช่วงสถานการณ์ที่โควิดยังไม่คลี่คลายด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะเดก็คิดว่าคือยุคนี้เราก็ต้องมีการช้อปปิ้งออนไลน์แน่นอนนะคะ ใครเครียดก็ shopping therapy ไปนะคะช้อปปิ้งจากที่บ้านบนมือถือก็ได้ แล้วก็มีคนไปส่งให้ที่บ้านได้ มีคนมาช่วยช้อปปิ้งให้ด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับได้มีการเดินดูบ้างยังครับว่าจะมีของติดไม้ติดมือไปฝาก
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะคะจะไปเดินดูในงาน ก็มีของใช้ให้เดมมี่ มีเสื้อผงเสื้อผ้า มีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย คือมีมีครบทุกอย่างในงานเดียวค่ะ
ค่ะอย่างคุณลูกเป็นไงบ้างคะพี่เดียตอนนี้
ตอนนี้เดมมี่ก็เริ่มพูดเยอะค่ะ
อื
<laughs> พูดเก่งขึ้นแล้วก็เริ่มเอ่อได้ได้คำทีละแบบสามคำติดติดกันได้แล้ว
ม
สีเริ่มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มแสบขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เหนื่อยขึ้นแล้วใช่ไหมคะกลับมาเหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง
เหนื่อยขึ้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าน่าจะแสบกว่าดีแลนค่ะ
หรอ
แสบกว่าดีแลนแน่นอน
เออความแสบเขาวีรกรรมมีอะไรบ้างคะที่เราแบบโอ้โห
คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้อะไรดั่งใจกรี๊ด
หรอ
กรี๊ดล้มตึง
แล้วรับมือยังไงอ่ะพี่เดีย
เดี๋ยวว่ามันช่วงวัยของเขาแล้วค่ะ ก็อย่างดีแลนเขาก็จะผ่านช่วงนั้นมา แล้วก็พอโตขึ้นมาเขาก็จะเริ่มคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดมี่ตอนนี้ขวบครึ่งเขาก็เริ่มจะแบบรู้เรื่องมากขึ้น แล้วก็ซนแล้วก็คือนิสัยก็จะห้าวๆเพราะมีพี่ชายเป็นดีแลนอย่างเงี้ยค่ะก็นิสัยก็จะแมนๆหน่อยค่ะ
ครับ เรียกว่าบุคลิกแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับระหว่างคนแรกกับคนที่สองสำหรับตัวพี่ลีเดียที่เลี้ยงมา
ก็คือนิสัยเขาก็ไม่ไม่เหมือนกันเพราะว่าด้วยที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าความซนเนี่ยก็จะเป็นคนละแบบของดีแลนก็คือแบบเขาจะแบบสายลุยแบบชอบ
เออ ไปทางคุณพ่อไหมครับ
กิจกรรม เดี๋ยวนี้คือพ่อกับลูกนี่ไปไหนไปด้วยกันตลอดติดกันตัวเป็นแบบปาท่องโก๋เลยค่ะ
แต่เดมี่ไปทางใครครับพี่ที่เรามองมองไว้
เดมมี่เดมมี่ก็ energy เยอะก็ก็น่าจะลุยๆเหมือนกันห้าวๆเหมือนกัน คือนิสัยจะไม่คือดูอาจจะแบบว่าอุ้ยหน้าหวานขนตายาวแต่เดี๋ยวว่านิสัยเนี้ยคือแบบแมนมากห้าวมาก
ครับ
ฉายแววให้เราเห็นหรือยังคะว่าเป็น
แน่นอนคือตอนนี้เห็นเลยว่าแบบเขาจะต้องออกมาห้าวห้าวมาก
อ๋อคิดว่าจะต้องร้องเพลงเหมือนคุณแม่
ๆ ที่ว่าดีแลนน่ะออกเห็นเห็นแววว่าเขาชอบเพลง คือเวลาเวลาเปิดเพลงมาก็คือจะเต้น แล้วก็เขาชอบเอาแบบเมโลดี้เดิมมาเปลี่ยนเนื้อของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ามีของเดมมี่ก็มีบ้างคือแบบส่ายหัวตามเพลงเนี่ยมียังมีมีให้เห็นอยู่
ครับ เห็นมีไปให้คุณหมอมาดูแล้วใช่ไหมครับว่าพรสวรรค์ของลูกเราเป็นด้านด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมี
อะอะไรนะคะ
มีไปตรวจ
ตรวจดี เอ็น เอ ที่เขาจะแบบดูเรื่อง
อ๋อ อ่าใช่ใช่ค่ะก็ก็มีไปดูแล้วเหมือนกันคืออย่างของของเดมมี่ค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่แบบโดดเด่นที่สุดคือ
ทักษะ
energy เป็นคนที่มีพลังเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นกีฬาอะไรที่แบบว่า power เยอะๆอะไรเงี้ยพี่แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจับไปเป็นนักมวย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีแบบ power มี energy เยอะ ส่วนดีแลนก็มีทักษะในเรื่องของภาษา
อ๋อ
คือตอนนี้เขาสี่ขวบจะห้าขวบเขาพูดได้สองภาษาก็ทั้งไทยทั้งอังกฤษอะไรเงี้ยก็ก็ฉายแววว่าเอออาจจะแบบเป็นคนที่พูดเก่งหรือว่าไปเป็นพิธีกรเหมือน daddy เขาอะไรเงี้ยไม่รู้
เออ
เออ
ค่ะ
ก็คือค่อนข้างชัดเจนทั้งทั้งสองคนเลยตอนนี้
ก็ก็เห็นแววเขาอะนะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ค่อยส่งเสริมเขาไปในทางนั้น
เอออย่างคุณสามีเป็นไงบ้างคะตอนนี้ค่ะพี่เดียขา
ครับ
ตอนนี้ก็โอเคค่ะ ก็ติดลูก
เออ
<laughs> ตอนนี้ก็คือตั้งแต่คบกันแรกๆก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคุณพ่อแบบแบบอย่างนี้อ่ะคือแบบว่าคือไม่อายแล้วก็พร้อมมาก
เออ
hands on มาก แล้วก็เป็นคนไปรับไปส่งลูกตลอด เป็นคนพาลูกไปทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเขา
อืม
enjoy แล้วก็ happy ในการเลี้ยงลูก
อย่างพี่แมทนี่เรายกให้เป็นแบบว่า Family Man เลยไหมคะ
ก็ Family Man นะคือตอน
อืม
คบกันตั้งแต่แบบเดียอายุสิบแปดอะจนถึงตอนนี้ก็คือจากวันนั้นถึงวันนี้คือก็เปลี่ยนนะเพราะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็น
อืม
Family Man แล้วก็ดูแลลูกช่วยเราได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเออคือเอาดีแลนไปเลี้ยงเป็นคนละคนไปได้เลย แล้วก็แบบป้อนข้าวลูกส่งลูกเลี้ยงลูกอาบน้ำคือทำได้ทุกอย่างก็
เออ
เรียกว่าพี่ลีเดียไปไหนก็สามารถพี่แมทเอาอยู่คนเดียว
เยี่ยม พี่แมทเอาอยู่พี่แมทเอาอยู่เอาเอาดีแลนไปได้เลย
ครับ เห็นว่าเพิ่งผ่านครบรอบแต่งงานมาด้วยครับเป็นไงบ้าง
เออ
ค่ะก็ครบรอบแต่งงานหกปี
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลคนละโรงพยาบาล ปีนี้ก็ดีใจ
อืม
<laughs> ไม่อยู่ใน situation นั้นนะคะก็ครบรอบครบรอบวันที่เข้าโรงพยาบาลไปโควิด
อืม
ครบหนึ่งปี
สิบเก้าหนึ่งปีพอดีอย่าง
อืม
โควิดด้วย
นี้ค่ะ
มีมันมันมัน remind ยังไงบ้างคะพี่เดียเพราะปีที่แล้วเหมือนเจอแบบจุดที่แบบหนักที่สุดมาอะไรเงี้ย
หนักมากก็ ก็รู้สึกดีใจที่เรารอดมาอีกหนึ่งปี <laughs> ก็คือพอนึกย้อนกลับไปในวันนั้นก็แบบเออเราผ่านจุดจุดนั้นมาอะไรเงี้ยอย่างเช้าวันนั้นที่แบบเราต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ต้องลาคุณพ่อคุณแม่ลาลูกแล้วก็ไปตอนนั้นคือแบบสับสนมากแล้วก็ผ่านมาถึงปีนี้ทุกอย่างก็พลิกกลับมาแล้วก็รู้ว่าแบบ เออชีวิตเรามันไม่แน่นอนเนาะมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออใช้ชีวิตให้แบบคุ้มค่าให้สุดที่สุดแล้วก็มีความสุขกับคนที่ที่เอ่อสำคัญในชีวิตเราให้มากที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ
ครับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนครับสำหรับมันครบรอบหนึ่งปีด้วยที่ผ่านมา
อาเปลี่ยนแปลงจริงๆมันก็เรื่องชีวิตอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบเยอะคือการใช้ชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของแบบ เอ่อเราใช้เวลากับอะไรอะไรสำคัญในชีวิตเราจะเห็นมันมองเห็นชัดขึ้นว่าเอออะไรอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งเล็กๆที่เราเคยมองข้าม
การดูแลตัวเอง
เดี๋ยวเนี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเอออย่าเขาเรียกว่า take for granted ก็คือแบบอย่ามองข้ามสิ่งเหล่านั้นน่ะสิ่งเล็กๆอย่างเช่นแค่แบบออกไปได้อากาศดีๆอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ในโรงพยาบาลไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า appreciate สิ่งเหล่านั้นมากขึ้น
ปีที่แล้วอยู่ฉลองที่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อ เพลงนั้นน่ะคือพี่แมทเขาชอบมากแล้วเขาก็บอกบอกกับเราไว้แบบนานมากเกือบสิบปีแล้วว่าเออแบบชอบมากอยากให้เดีย cover เพลงนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บังเอิญว่าช่วงก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยได้ไปทานข้าวกับพี่บีพีรพัฒน์เขาก็บอกเออทำไมเดียไม่ทำให้เขาล่ะง่ายๆก็ได้เปียโนหรือกีตาร์ตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่พอทำไปทำมาคือเข้าสตูดิโอพี่บีพีรพัฒน์มาจริงจังมากพี่บีพีรพัฒน์มาคอรัสให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเป็นเพลงไปเลยแล้วก็คุยกับคุณวิทูลที่เป็นเจ้าของเพลงเขาก็บอกว่าเดียปล่อยเป็นซิงเกิลไปเลยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็นเรื่องเป็นราว
จริงจังไปเลย
กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
<laughs> ดีค่ะดีก็พี่แมทก็ happy มากคือเขาอยากอยากฟังเวอร์ชันที่เราร้องนานนานมากค่ะ
ครับแล้วหกปีไปฉลองอะไรกันที่ไหนไหม
วันนั้นก็ไปเป็น staycation ค่ะก็พาลูกๆไปแล้วก็ไปอยู่ที่ที่โรงแรม Plaza Athénée ก็เหมือนไปฉลองไปทานข้าวแล้วก็พาเด็กๆไปว่ายน้ำไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ปีที่หกนี้มีอะไรพิเศษไหมคะมีของอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมคะพี่เดีย
ของไม่ใช่เป็นอันไม่มีแต่แบบแค่แค่ไปใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่าง งี้มากกว่าค่ะใช่ค่ะ
take time เฉยๆเออ
ก็นี่แหละก็มีมีเพลงนี้แหละที่เอาไปแบบไปเปิดแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือจับพี่แมทปิดตาแล้วก็บอกเนี่ยมีของขวัญให้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วเขาก็เราก็เปิดไปจอทีวีแล้วให้เขาแบบให้เขาดูอะไรเงี้ยเขาก็ตื่นเต้นเหมือนเหมือนเหมือนเด็กเลยอะแบบนั่งยิ้มแป้นอยู่หน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ react ก็คือแบบว่าเกินคาดไหมคะ
ก็มีถ่ายไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไว้ให้ดูใน อี พี เรา
เออใน YouTube เราเนาะ
<laughs> คือ ใช่ใน YouTube เราก็ก็คือเราก็ตั้งกล้องไว้ประมาณ สามสี่ ตัวแล้วก็ค่อยแบบเปิดว่าเออมีของขวัญมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
play เพลงเพราะว่าเขาก็คงไม่คิดว่าเราจะมาทำเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้แล้วก็เข้าสตูดิโอมีโปรดิวเซอร์มีพี่บีอะไรขนาดนี้
อืม
ครับเห็นพี่แมทไปออกทุกรายการเขาก็บอกว่าจะทำให้พี่ลีเดียใจอ่อนให้ได้อยากมีน้องอีกคนหนึ่ง
เออ เออ
อ๋อ
เออยังไง
เขา เขายังพูดอยู่ทุกวัน
เออ
<laughs> ก็เจก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ใจอ่อนหรอกครับพี่
ยัง
เขาลบเราเรายังไงบ้างพี่เดียมีข้อเสนออะไรบ้างไหมช่วงนี้พักหลัง
เรียกว่าเขาก็เหมือนดูแลดีแลนแบบ
เออ
ทุกขั้นตอนเลยเขาบอกเห็นไหมเขาช่วยเลี้ยงลูกได้มีอีกคนนึงเดียก็จะไม่เหนื่อยเขาก็บอกว่าเนี่ย
เออ
ก่อนสองขวบเดียต้องดูแลเพราะว่าเขาให้นมลูกไม่ได้แต่ว่าหลังสองขวบเนี่ยจัดมาเลยเดี๋ยวเลี้ยงเองอะไรอย่างงี้
เออ เออตอนนี้อยู่ในละใน
<laughs> ค่ะ
ฟังแล้วเคลิ้มไหมคะ
ขั้นตอนการพิจารณา
เจรจาเจรจา
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังเรารู้สึกว่าเราเพิ่งได้แบบชีวิตกลับมาเราเราเพิ่งแบบเพิ่งโอเคเดมี่เริ่มเดินได้เริ่มแบบกินข้าวไม่ต้องแบบมานั่งปั่นทำอาหารให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สบายขึ้นเพิ่งแบบได้หายใจเอง
อ๋อ อ๋อ ครับ
อืม
อีกสักแป๊บ
ยังเนาะ
แปลว่ายังไม่แบบว่า
ไม่ถึงขั้นปิดอู่ใช่ไหม
โอกาส
<laughs> พี่หน่อย
<laughs>
สงสารน้องหนูหน่อยสิ
มันเหนื่อย
มันเหนื่อยเนาะเขาเป็นแม่แต่ว่าไม่ยื่นคำขาดใช่ไหมคะพี่เดียหรือว่าเราก็ยังสับสนอยู่
ค่ะ
งงนะ
คือตอนนี้ตอนนี้บอกว่ายังไม่อยากมีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เออ เออ
โอเค
ส่งท่านทูตมาเจรจาก่อน
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุ
ับ
ะ
ณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่บี
ขอบคุณค่ะ
ตื้อทุกวัน